สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ก็วันนี้ปาฏิหาริย์เกิดอีกแล้วนะครับ หนักมากวันนี้นะครับ ยับเลยนะครับ แตกยับเลย นะครับผมเนาะ ก็คำเตือนนะครับก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับผมว่าให้รับชมรับฟังนะเพื่อความ สนุกสนานเพลิดเพลินบันเทิงนะครับ หรืออาจจะรับชมรับฟังแล้วนำตัวเลขนะครับไปใช้เกิดความมงคลก็ได้นะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับ การวิเคราะห์ในตัวเลขทั้งหมดก็เป็นเลขมงคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ส่วนใครอยากจะเป็น สมาชิกนะครับกับทางช่องเรานะครับก็ได้เลยนะครับ สมาชิกก็มีหลายระดับนะครับ แล้วแต่ความสะดวกทุกคนทุกท่านนะครับ ใครอยากจะจัดหนักๆสมาชิกระดับสูงๆก็จัดไปได้เลยนะครับผมเนาะก็สมาชิกเนี่ยนะครับจะสามารถดูโพสต์ นะครับ จะสามารถดู โพสต์ชุมชน สามารถดูโพสต์ชุมชนได้นะครับ มาดูโพสต์ชุมชนก่อนสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ <coughs> ไหนล่ะ <coughs> มาดูโพสต์ชุมชนสำหรับวันนี้นะครับ ผมเขียนไว้ตัวไหนบ้างนะครับ โพสต์ชุมชนก็เข้าไปที่หน้าช่องได้เลยนะครับ เข้าไปที่หน้าช่องผมนี่เลยนะครับนั่นนะเดี๋ยวออกให้ดูก่อน นี่นะครับ เข้าไปที่หน้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูคำว่าชุมชนนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ โพสต์นี้ผมจะโพสต์ ตั้งแต่เวลาประมาณ ระหว่าง 4:30 นนะครับ ถึง 5 โมงนะครับ พูดถึงเย็นนะครับ 4:30 นใน 16 นาฬิกา.30 น.นะครับ ถึง 17 นาฬิกานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมบอก 7 กับ 4 ตัวรองก็คือ2นะครับ ดูครับ ดูครับ ดูหนักตัวไหนครับ1 ทุ่มนะครับ ดู 1 ทุ่มนะ เห็นไหมครับ 4 หนักๆนะครับ 4 2 4 6 นะครับ 4 หนักๆ แล้ว ดูครับ ดูในคอมเมนต์ครับ วันนี้มี 4 99% นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกกันนะครับ เข้ามาพิมพ์ ให้กำลังใจกันนะครับ ปังไหมนะครับ หนักไหม หนักหรือเปล่านะครับ 4 มาขนาดนี้นะครับมาดูกันตั้งแต่รอบแรกนะครับ ชื่อคลิปนะครับ ชื่อคลิปของวันนี้ ผมใส่วันที่ผิดครับ ผมก็ว่าอยู่ เอ๊ะ มันทำแม่ง นะครับทำไปกองอยู่ ถ้างั้นก็ยับมากก็แหละนะครับ เลือกไม่ดีตรงใส่วันที่ผิดนี่แหละสมาชิกก็ไม่ได้ทักกันเลยนะครับผมนะ มาดูรอบแรกนะครับ 2 2 7 4 4 นะครับ ฉะนั้นก็จะมี 2 7 และ 4 ซึ่งมันจะเด่น 3 ตัวนี้ภายใน 4 รอบภายใน 3 รอบนับจากนี้ แต่สมาชิกนะครับผมบอกนะเมื่อกี้นะ มี7กับ4ครับที่เด่นนะครับตัวรองก็คือเลข2และ รอบสุดท้ายนี่ครับอัด4นะครับ อัด4อัด42นะครับ เป็นไงครับ นี่คือรอบ V ด้วยนะครับ Vอ4อ42นี่นะครับ จังๆเลยมาดูรอบแรกนี่มีไหมครับรอบแรก นะครับ2ครับ27ครับตรงๆเข้าตรงบ่อยดีนะครับเข้าตรงบ่อยดี4ครับ4เด้ง ผมบอกและ4มาแรงครับวันนี้นะครับ ตัวนี้มาไหมครับ นี่ไงครับเห็นไหมประกบ2ตัวมาและคู่แรกนะครับ นี่ฮะ นะครับ4 4ด้วย นี่ มาดูครับ6โมงเอ้ยไม่ใช่5โมงนะครับ5โมง41118นะครับ41118ไม่มานะครับไม่มาผ่านไปที่แรกเนี่ยนะครับถามสมาชิกได้นะครับผมพิมพ์บอกว่าเบิ้ลบนนะครับ เบิ้ลบนแต่ผมไปแก้เป็น หาม ยังเสียดายไม่หายเลยครับดูออกวันนี้นะครับเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง นี่แหละคือ รู้นะครับ นี่คือดีดหนี ดีดหนีครับสี่เวลามีเนี่ยเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง เอาสิครับเอาก็ขอสินะครับ อ่ะข้ามไปนะครับรอบ5โมง โบเบนะครับ มาดูรอบ6โมงครับ6โมงผลนะครับ558 43นะครับ558 43เอ้ยไม่ใช่558 85 43นี่ไงนะครับไม่มาอีกครับไม่มา บางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้นะครับนะเริ่มบ่นก็คือมันไม่มานะครับ558 43เอ้ย83เนี่ยไม่มาเลยนะครับของผมเนี่ย2รอบเนี่ยไม่มาเลย นะครับไม่มาเลยโผล่มารอบแรกก็บึมกัน นะครับทีนี้มาดู รอบสุดท้ายครับ ใครจำได้ครับที่ผมบอกเมื่อวาน ผมบอกว่าดีไม่ดีนะครับวันที่26ออก42ตัวเดียวหนักๆเลย42ตัวเดียวจะโผล่มารอบไหนแค่นั้นนะครับแต่สมาชิก นะครับตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปได้4หนักๆ42หนักๆที่รอบเดียวเลยครับคือรอบ1ทุ่มครับ นะครับ74442ครับ ดีไม่ออก44442นะครับ เป็นไงครับ อัด4ครับ4มา3ตัวเลยครับ นี่ฮะเป็นไงครับ42ครับไม่ต้องกลับด้วยครับตรงๆเลยครับ744นี่ครับเข้า3ตัวนี่ครับ42อีกครับเนี่ยเห็นไหม และสมาชิกนะครับมาหมดเลยครับ นี่ เด่น4นะครับ2อัด4ครับ4เด้งนะครับ อัด42อีกครับโอ้โหนะครับวันนี้นะครับใคร อยู่ถึงทุ่มหนึ่งบ้างนะครับนี่ เป็นไงเมื่อวานอัด0นะครับวันนี้อัด4แล้วก็อัดไปที่42ก็มา44แล้วก็42เป็นไงผมว่าแล้วนะครับไปกองอยู่รอบสุดท้ายนะฮะ 99% ได้ผลนะครับ 99% 2 วันเมื่อวาน 99.99% มา0ก็มาจริงๆนะครับวันนี้ 99% มา4อัด42นะครับ ออก74442นะครับพุงกลางเลยครับวันนี้นะครับแตกยับนะครับ ก็ ถ้าใครดูนะครับดูแบบไม่เลื่อนนะผมบอกว่าเม็ดเดียว42นะครับ ใครฟังนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาได้ครับเม็ดเดียว42จริงๆครับ เม็ดเดียว42จริงๆนะครับนะไม่ได้มาทุกวันนะครับแบบนี้ อยู่ที่ความฟุกนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขมงคลไม่ใช่เลขสูตรนะครับ โอ้นี่จัดหนักมากเลยครับวันนี้ เอา บางคนจะยังไม่รู้นะครับเข้าต่อเนื่องนะครับงวดที่117นะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ100เอ้ยไม่ใช่316งวดแล้วนะครับเห็นไหม นะครับ พรุ่งนี้เป็นงวดที่317นะครับ317วันที่27นะครับ เดือน7นะครับ ผมใส่ เรียกว่าวันที่นะครับ วันที่ในชื่อคลิปผิดนะครับ เนาะคนก็ไม่ได้ทักกันเลยทักกันหน่อยนะครับถ้าผมใส่วันที่ผิดนะครับผมนะ ทำวันต่อวันอยู่แล้วนะครับ <coughs> พรุ่งนี้จะเป็นตัวไหนนะครับ โอ้สะใจมากเลยวันนี้สะใจสีมากนะครับโผล่มาซะ แบบ เริ่มเทิมเลยนะครับ นะ พรุ่งนี้6 6นะครับ 6อะไรดี5 1 2 6 7 6 8 6 5 5 7 3 5 8อีกครั้งครับ8 5 5 2 1 5 1 2 1 3 2 3 2 4อีกนะครับ27ที่ขาดไม่ได้ ผมว่าได้เชียวรอบสุดท้ายนี่นะฮะรอบสุดท้ายนี่4วันติดแล้วนะ พรุ่งนี้จะมาหรือเปล่านะครับ สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นนะครับ รอดูนะครับรอดู นะครับพรุ่งนี้ จะมีตัวไหนจะมาหรือไม่นะครับผมเนาะ ให้ดูขำๆกันนะครับ3ตัวเนี่ยนะครับถ้าไม่ เบิ้ลหามนี่มีโอกาสเข้าเยอะนะครับแต่มันเบิ้ลหามนี่ก็จนใจเหมือนกันนะครับ3 7 8 7 9 0 1 5 0 1 6 1 5 6 ไอ้ที่ผมบอก ของสมาชิกเนี่ยนะครับ บางคนก็สมัครสมาชิกนะครับคิดว่ามันจะ อาจจะเข้าทุกวันอาจจะมาทุกวันนะครับมันไม่ทุกวันนะครับแต่วันนี้อัด วันนี้หนักนะครับวันนี้หนักบอกได้เลยแล้วก็เป็นวันแรกที่ผมบอกหนักๆด้วยนะครับวันที่ผ่านๆมาผมก็บอกปกติ นะครับแต่วันนี้ผมบอกหนักผมคิดว่า4แน่ๆนะครับก็มาจริงนะฮะ6 5 1 2 8นะครับลองดูนะนี่เวียนกันวันนี้ มาทุกรอบเลยมั้งเนี่ยนะครับ27นะครับ ไม่มารอบนี้ไม่มาแล้วก็83ก็ไม่มาแล้วก็มาโผล่รอบนี้นะครับ เข้าเยอะเลยยับมากนะครับ อยากให้แบบนี้ทุกๆวันนะครับไม่ทุกวันก็ขออาทิตย์หนึ่งเอาสัก 5-6 วันก็ได้นะครับ ดูนะไอ้ที่ตัวเดียวเนี่ย1วัน2วันรอบ VP นะครับ3วัน4วันนะครับ4วันติดนะครับตอนนี้นะรอดูจะทำสถิติวันที่5หรือไม่นะครับพรุ่งนี้นะครับรอบ5โมงนะครับ ผมยังให้สังเกตตัวนี้ให้ดีๆจับตามองตัวนี้ดีๆเลข1เนี่ยนะครับ เลข1นะครับพรุ่งนี้ 17 นาฬิกานะครับจับตามองเลข1นะครับ ก็อย่างว่าอะไรครับเป็นเลขมงคลมันไม่ใช่เลขสูตรนะครับเราอย่าไป อันนี้อะไรมากนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้การวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยประจำที่27นะครับเดือน กรกฎาคมในปีพุทธศักราช2565 หรือปีคริสต์ศักราช2022 นะครับขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องศรัทธาปฏิหารด้วยนะครับขอบพระคุณสวัสดีครับ